สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำเหมือนเป็นขึ้นข้อความมาสักข้อความหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเอาข้อความนั้นนะมาเป็น ทรานซิชั่น ของเราอีกทีนะครับก็จะเหมือนกับช่วงหนึ่งของในคลิปนี้นะครับ อย่างช่องของน้องพลอยคลิปนี้นะครับก็จะทำมาแบบขึ้นข้อความแล้วก็ให้ข้อความมันลอยพุ่งเข้ามาครับเดี๋ยวเราจะมาลองแกะแล้วเราลองทำดูนะครับว่าเราจะแกะได้เหมือนกับเขาขนาดไหนนะครับโดยทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับทั้งหมดเลยนะวิธีการทำจะทำยังไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังอยากได้ข้อความสวยๆไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเราแบบยูทูบเบอร์ดังๆนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์มาแนะนำนะครับไฟล์เทมเพลตแบบนี้จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีลูกเล่นและ ทรานซิชั่น ต่างๆมาพร้อมในตัวแล้วนะครับวิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับเพียงแค่ลากมาลงไทม์ไลน์แล้วแก้ไขข้อความหรือเพื่อนๆอยากจะแก้ไขรูปแบบเองก็สามารถทำได้ทั้งหมดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้ติดต่อมาที่ผมได้ทุกช่องทางหรือดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับจุดเริ่มต้นที่ผมจะทำคลิปสอนการทำรูปแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมีเพื่อนๆส่งข้อความมาแนะนำให้ผมทำคลิปแบบนี้สอนครับก็เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้แหละว่าวิธีการทำทำยังไงนะเห็นแล้วมันก็สวยดีนะเราไปใช้กับคลิปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยอย่างที่เขาทำมาเนี่ยมันก็ดูดีมากๆเลยนะผมก็เลยอยากจะมาลองแกะมาลองทำกันดูนะว่าเราจะทำได้เหมือนมากน้อยสักขนาดไหนนะก็เดี๋ยวไปลองดูที่โปรแกรม Premiere Pro กันเลยแล้วกันครับมาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับก่อนอื่นก็คือเพื่อนๆก็ควรจะต้องมีทั้ง2ภาพนะครับภาพที่เป็นภาพหลักนะแล้วก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่เราจะไว้ทำใส่ในข้อความนั่นเองนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องพิมพ์ข้อความขึ้นมาก่อนนะก็คือสมมุติเพื่อนๆตัดไปเนี่ยแล้วอยากจะเล่นช่วงอย่างเงี้ยเราก็จะพิมพ์ข้อความขึ้นมาสักข้อความหนึ่งนะผมก็จะพิมพ์ข้อความของผมนะ พิมพ์ไปแล้วเราก็มาปรับแต่งข้อความกันปกติได้เลยนะผมก็จะกด ให้ขยายใหญ่หน่อยแล้วก็ปรับ Center Align Text เปลี่ยนฟอนต์หน่อยผมเป็นฟอนต์นี้ละกันแล้วก็ปรับขยายใหญ่อีกนิดนึงแล้วก็กดให้อยู่ตรงกลางนะแต่ผมจะเลื่อนขึ้นบนอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ข้อความอีกข้อความหนึ่งก็คือเราก็จะพิมพ์ข้อความไปอีกอันหนึ่งก็คือจิ้มที่ตัว T นี่แหละแล้วเราก็จิ้มให้อยู่ใน layer เดียวกันนะแล้วเราก็พิมพ์เข้าไปอีกอันหนึ่งถ้าเกิดเราอยากใส่ข้อความอีกอันหนึ่งหรือใครจะพิมพ์ในตัวเดียวกันแล้วกด enter ลงมาก็ได้นะแต่ผมชอบแยก layer ย่อยอีกทีหนึ่งอะ สวัสดีประเทศไทยแล้วก็ขยายใหญ่ผมจะเอาสักประมาณนี้คำว่าสวัสดีผมอาจจะ เล็กนิดนึงเล็กหน่อยนึงแล้วก็เลื่อนลง ประมาณนี้โอเคไหมผมจะพิมพ์ข้อความไว้ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลากขึ้นไปด้านบนนะก็คือเราจะเอาไอ้ตัว layer ข้อความเนี่ยไว้อยู่ที่ V3 นะก็คือเราจะมีภาพ background ที่1นะแล้วก็ไอ้ V2 เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเอาภาพที่เราต้องการให้มันอยู่ในตัวข้อความของเราเนี่ยเราจะไว้อยู่ที่ V2 นะก็คือให้เพื่อนๆหาภาพมาวางอีกอันนึงผมก็หาภาพก่อน อ่ะผมเอาภาพนี้แล้วกัน ภาพนี้ก็คือก็ลากมาลงมาวางที่ V2 ได้เลยนะ ลากมา V2 อย่างนี้เลย แล้วก็เลือก trim คลิปของเราให้เราพอใจของเราเนี่ย เราพอใจคลิปขนาดไหนแล้วก็วางไป แล้วก็ให้เพื่อนๆครับ ลากไอตัวข้อความของเราเนี่ยให้มันแบบสุดคลิปของเราไปก่อนเลยก็ได้ ก็คือลากให้ยาวไว้ก่อนนะ แล้วก็มาที่ Effect นะครับ มาที่ Effect นะครับ หา Effect คำว่า Track Matte Key นะ TRACKMA ตัวนี้นะ Track Matte Key ลากตัว Track Matte Key เนี่ยมาใส่ที่ตัวคลิป V2 นะ ก็คือเป็นคลิปกลางเนี่ย คลิปที่อยู่ลาย V2 นะ พอลากเอฟเฟกมาใส่แล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะครับ เราก็มาเปลี่ยนตรง Matte นะครับ เปลี่ยนตรง Matte นะครับ เปลี่ยนจาก None เนี่ยเป็นวิดีโอ3วิดีโอ3เนี่ย ก็คือไอตัววิดีโอ3ที่เราพิมพ์ข้อความนี้เนี่ย เราจะให้ไอตัวคลิปที่เราอยู่ V2 เนี่ยไป match กับตัววิดีโอ3ก็คือตัวข้อความนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสร้างข้อความนี้เนี่ยอยู่ที่วิดีโอ5เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องเลือกไปที่วิดีโอ 5 หรือ V4 หรือ V8 เนี่ย V7 V8 V9 เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องเลือกตรงนี้ให้ตรงกับตัวข้อความของเราที่เราสร้างขึ้นมานะ อย่างของผมเนี่ย ผมสร้างอยู่ที่ V3 ผมก็จะเลือกที่วิดีโอ 3 กดไปเลย พอกดไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนไอวิดีโอ V2 เนี่ย มันอยู่ในข้อความของเราแล้วนะ ลองเล่นดูก็ได้อะสมมุติวิดีโอนี้เนี่ยเราก็เล่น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 ไปใช่ไหม อ่ะพอเล่นมาถึงช่วงนี้เนี่ยปุ๊บเห็นไหม มันก็จะมีตัววิดีโออยู่ในข้อความของเราแล้วใช่ไหมแต่อย่างของช่องของน้องพลอยที่ทำเมื่อกี้นี้เนี่ยเขาเหมือนจะมี ทรานซิชั่น เข้ามาในตัวข้อความสักนิดนึงใช่ไหมพอมี ทรานซิชั่น เข้ามานิดนึงเนี่ยแล้วข้อความเนี่ยก็จะค่อยๆพุ่งขยายใหญ่เข้ามาเปลี่ยนเป็นภาพหลักจากตัวในภาพข้อความนะซึ่งวิธีการทำเนี่ยเราจะทำ ทรานซิชั่น ก่อน ทรานซิชั่น ที่เราทำเนี่ยผมเดาว่าเหมือนเป็นอะไรสักอย่างแต่ผมจะใช้หลักการทำแมสให้มันเป็น ทรานซิชั่น แล้วกันก็คือให้เพื่อนๆมาที่เฟรมแรกของตัวคลิปวิดีโอของเราหรือตัวข้อความเนี่ยกดไปที่เฟรมแรกนะเราจะทำ transition ใส่ไปในตัวของข้อความนะก็คือตัว layer ข้อความนี้นะตัว layer V3 กดที่ตัว shape layer นี้เนี่ยเรามาที่เฟรมแรกนะแล้วก็มาที่ effect control ครับให้เพื่อนๆมาที่ opacity ครับกดตรงวงกลมไปเลยนะกดตรงวงกลม พอกดไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆครับทำการลากคุมตรงนี้ก็คือลากคุมให้เห็นข้อความทั้งหมดนะอาจจะลากขยายใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดนึงประมาณนี้ผมอาจจะลากไว้ประมาณนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลากให้ไอ้กรอบนี้เนี่ยมากินตัวข้อความเราสักนิดนึงมากินเพื่อที่เราจะปรับ mask feather ให้มันอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ลากให้มันกินเนี่ยเวลาเราปรับ mask feather เนี่ยเราจะกะความฟุ้งมันไม่ได้ผมจะทำให้เพื่อนๆทำให้มันฟุ้งสักนิดนึงซึ่งเราลากให้มันมากินตัวข้อความเราก่อนแล้วเราปรับ mask feather นะว่าเราพอใจความฟุ้งของข้อความขนาดไหนอย่างเงี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะมีความฟุ้งแล้วเวลาเราจะทำ transition เนี่ยเราก็จะทำงานประมาณอย่างนี้ให้มันมีความฟุ้งๆอย่างนี้พอเราปรับความฟุ้งเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นเส้นปะอยู่ด้านนอกกับด้านในนะด้านในกับด้านนอกอย่างเงี้ยเราเอาให้เส้นปะนี้เนี่ยให้มันกินพื้นที่ข้อความทั้งหมดนะเราอย่าให้ตัวเส้นปะด้านในเนี่ยมากินกับตัวข้อความของเราอย่างนี้ไม่ได้นะสมมุติถ้าเกิดใครปรับความฟุ้งเนี่ยพอยิ่งปรับยิ่งมากเนี่ยไอตัวเส้นปะเนี่ยมันก็จะเข้ามาเยอะพอเส้นปะเข้ามาเยอะเนี่ยมันหมายความว่าไอตัวความฟุ้งเนี่ยมันจะไปทำงานโดนตัวข้อความอย่างนี้ ถ้าเกิดใครต้องการความฟุ้งเยอะขนาดนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ขยายกรอบวงกลมนี้ออกไปอีกอย่างนี้นะ แต่ผมไม่ได้ต้องการความฟุ้งเยอะขนาดนั้น ผมก็ปรับความฟุ้งออก ผมเอาแค่ฟุ้งนิดๆหน่อยๆอ่ะให้ขอบมันไม่คมจนเกินไปอ่ะ ผมเอาแค่ประมาณนี้ เห็นไหมไอตัวเส้นปะนี้เนี่ยมันก็ไม่โดนตัวข้อความนี้แล้วนะทำไว้ประมาณนี้ก็พอ พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆครับทำการเลื่อนเส้น playhead เนี่ยออกไปสักระยะหนึ่งออกไปสักระยะหนึ่งก่อน ก็คือผมอาจจะไม่ได้บอกเป็นจำนวนเฟรมเพราะว่าความต้องการของแต่ละคนเนี่ยอาจจะต้องการไม่เหมือนกัน ก็คือให้เลื่อนออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามา play ดูอีกทีหนึ่งว่าเราต้องการระยะประมาณไหนเราเลื่อนออกมาก่อนแล้วกัน แล้วก็ให้เพื่อนๆกด toggle animation ในส่วนของ mask path ตรงนี้นะ กด toggle animation ตรงนี้ไป ได้มา1 keyframe แล้วใช่ไหมก็เลื่อนเส้น playhead กลับไปเฟรมแรกแล้วเรากดที่ mask วงเล็บ1นะ ให้มันขึ้นกรอบอย่างนี้ขึ้นมา พอขึ้นกรอบอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราอยู่ที่ mask วงเล็บ1นะ ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนขึ้นไปด้านบนเลย เลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ เห็นไหม เลื่อนขึ้นไปให้มันไม่เห็นข้อความอ่ะ แล้วพอเวลาเรา play เนี่ย มันก็จะ play อย่างนี้ ฟึบลงมาอย่างนี้ใช่ไหม ก็เหมือนอย่างของที่เขาทำนั่นแหละ ผมเดาๆเอานะ อันนี้คือผมไม่รู้นะว่าเขาทำแบบไหน แต่คือจากที่ผมดูมา ผมก็แกะมาประมาณนี้เนี่ยแหละ ก็น่าจะได้ใกล้เคียงนะ ลอง play ดู มันเร็วไปเห็นไหม ถ้าเกิดมันเร็วไปเนี่ย เพื่อนๆก็ดึง keyframe ออกให้ห่างๆไปเลยอย่างเงี้ย ปุ๊บ มันก็จะนานขึ้น ดู smooth ขึ้น ฟุบ สวยงาม หรือใครอยากให้เฟรมแรกเนี่ย ให้มันเล็กหน่อยนึงก็ได้นะ อย่างเช่น สมมุตินะ ผมย่ออย่างนี้ไปหน่อยนึง ย่อไปอีก สมมุติ keyframe แรกเนี่ย ใครอยากให้มันเล็กสักนิดนึงอย่างนี้ก็ได้นะ เราก็ย่อไปที่ keyframe แรก ย่อไปอย่างนี้ แล้วพอเราเล่นไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆขยายใหญ่นั่นเอง นี่ เห็นไหม เราย่อเล็กเพื่อที่ให้มันกินเล็กๆก่อน กินน้อยๆอย่างนี้ก่อน ให้มันทำงานน้อยๆอย่างนี้ ฟึบ แล้วเราลองขยายใหญ่อย่างนี้ขึ้นมาดู ไอ้จากวงแรกมันเล็กเนี่ย เราลองเล่นไปเนี่ย นี่ครับ เห็นไหม มันจะค่อยๆขยายใหญ่ เหมือนมันจะค่อยๆกินกว้างขึ้นออกไปมันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรชัดเจนหรอก แต่คือตรงเนี้ยมันอยู่ที่ความชอบแบบเราดัดแปลงกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรตรงนี้ไง เห็นไหม อย่างที่ผมบอกเนี่ยความฟุ้งเนี่ยเพื่อนๆก็ปรับกันเอานะ ตรง Mask Feather เนี่ยใครชอบฟุ้งมากฟุ้งน้อยถ้าเกิดฟุ้งเยอะไปลองปรับออกเนี่ยมันก็จะคมขึ้นนะ ขอบมันก็จะคมมันก็จะกินอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อยนุ่มนะ ในความคิดผมเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยนุ่ม ผมอาจจะอยากให้มันนุ่มๆสักนิดนึง ให้มันกินมาสักหน่อยให้มันฟุ้งๆประมาณนี้ เพดูครับ ทรานซิชั่นเข้าเราได้แล้ว transition ออกอ่ะมันก็คือให้ข้อความมันลอยกินพื้นที่จนหมดนั่นเองนะ เราเล็งเลยว่าเราอยากจะทะลุไปในส่วนของข้อความตัวหนังสือตรงไหน มันก็ได้ทั้งหมดนั่นแหละ เราเล็งเลยว่าสมมุติอย่างที่ผมพิมพ์เนี่ยสวัสดีประเทศไทยเนี่ยผมอาจจะอยากให้มันทะลุตรงช่องนี้ก็ได้อะตัวทอทหารเนี่ยตรงหางมันนะ หรือใครอยากจะให้มันตรงยอยักษ์ก็ได้ ตรงสระอี บนดอเด็กตรงนี้ก็ได้ หรือสอเสือก็ได้เราเล็งไว้ พอของผมเนี่ยผมจะเล็งตรงที่ทอทหารแล้วกันผมอาจจะชอบกลางๆแล้วกันกลางๆตรงนี้ปลายของทอทหารนะ ประมาณตรงนี้นะ ที่เป็นเมาส์ cursor ผมวิ่งอยู่ตรงนี้นะ ผมก็เล็งไว้แล้วตรงนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆครับเลื่อนเส้น playhead ออกไปสักหน่อย ก็คือเราจะให้ transition ข้อความมันโผล่เลื่อนเข้ามาอย่างเงี้ยให้มันคาไว้สักแป๊บหนึ่งพอคาไว้แป๊บหนึ่งเนี่ยเราจะค่อยๆ ให้มันขยายตัวข้อความเนี่ยขยายกินพื้นที่ลอยเข้ามานะ วิธีการทำขยายนะครับก็คือให้เพื่อนๆมาทำในส่วนของสเกลนะแต่คืออย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าเราจะเล็งตรงส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำงานกับ position ด้วยก็คือให้เพื่อนๆมาในส่วนของสเกลนะอันนี้อยู่ในแถบของวิดีโอนะเราไม่ได้อยู่ในส่วนของกราฟิกนะปิดไปเลยกราฟิกเราอยู่ในส่วนของวิดีโอเราต้องทำในส่วนของวิดีโอตรงนี้นะให้เพื่อนๆครับมากด toggle animation ของ scale แล้วก็ position นะ แล้วก็ซูมออกมาหน่อยซูมเข้าไปนิดนึงซูมเข้าซูมออกกดลบกดบวกตรงนี้ได้เลยนะตรง Effect Control เนี่ยกดลบบวกที่คีย์บอร์ดพอเราเพิ่ม keyframe ขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็เลื่อนเส้นออกมา อันนี้อาจจะเลื่อนนานสักนิดนึง เพราะว่าเราจะให้มันแบบลอยนุ่มๆอ่ะ เราจะให้มันลอยนุ่มๆ เราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาห่างนิดนึง อย่างที่ผมบอกเนี่ยเพื่อนๆเล็งไว้เลยอ่ะพอเล็งเสร็จเนี่ยเราทำการซูมเข้าไปเลยนะ ซูมก็คือกดที่สเกลก่อน เลื่อนตรงตัวเลขตรงนี้ซูมเข้ามา นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะอย่างของผมเนี่ย ผมเลือกตัวทอทหารเนี่ยตรงหางมันเนี่ยมันอาจจะง่ายอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตำแหน่งแล้วกัน เอาที่มันยากๆหน่อย ผมอยากได้ตรงไหนดีอ่ะผมซูมกลับไปก่อน ถ้าเกิดผมเอาทอทหารเนี่ยมันง่ายเพื่อนๆเห็นไหมมันง่าย ผมจะเอาที่สระไอแล้วกันสระไอไม้มลายเนี่ยผมจะเอาตรงนี้แล้วกันอ่ะแล้วก็ซูมไป ซูมไปใช่ไหมอ่ะพอซูมเสร็จเนี่ยอย่างเงี้ยเรายังพอมองออกว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นตัวอะไร เราก็ทำการเลื่อนไปเลยนะ ผมจะเลื่อนไปที่สระไอไม้มลายอ่ะถ้าเกิดเราเห็นไม่ชัดเนี่ยเราก็ซูมออกไปดูก่อนว่าเป็นตัวไหนอ่ะเห็นไหมมันเริ่มมองรู้เรื่องแล้วว่าตัวเนี้ยคือสระไอไม้มลายพอเรารู้ว่าเป็นสระไอไม้มลายแล้วเราก็ทำการซูมแต่ตอนซูมเนี่ยไอจุด anchor point เนี่ยมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมเราซูมเนี่ยมันก็จะขยายออกไปด้านข้าง เพราะว่าเราเลือกไม่ได้เลือกตรงกลางมากใช่ไหมไอตรงเราเลือกอยู่ริมริมขวามือเนี่ยมันก็จะขยายออกไป เวลาเราซูมเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆซูมนะ พอเราค่อยๆซูมเสร็จเนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนให้มันอยู่ตรงกลางด้วยอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเป็นสระไอไม้มลายที่ผมเล็งไว้แล้ว ผมก็จะทำการซูมเข้าไปอีก ก็ซูมไปอีกแล้วก็เลื่อน อย่างเงี้ย แล้วก็ซูมไปเรื่อยๆ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ให้มันสุดนะ ให้มันสุดตรงภาพที่เราไม่เห็นภาพแรกอ่ะ เราซูมไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย ซูมแล้วก็เลื่อน ซูมแล้วก็เลื่อนนะ อันนี้คือผมเลือกในแบบ ในกรณีที่ยากๆหน่อยละกัน เพราะว่าถ้าเกิดเลือกตรงกลางเนี่ย อย่างที่ผมบอกเลือกทีแรกอ่ะ มันเลือกง่ายเกิน ผมก็เลยเลือกยากๆหน่อยละกัน อย่างเงี้ยใกล้สุดแล้ว ใกล้เต็มแล้ว เราก็เลื่อนไปอีก ขยายไป แล้วก็เลื่อนไป อีกนิดนึง ยังไม่สุดอีก ขยายไปอีก เห็นไหมตอนนี้เราเลื่อนไปสุดแล้ว เลื่อนสุดแล้วตอนนี้เราไม่เห็นภาพแรกแล้วนะ แล้วเราลองเลื่อนเส้น playhead ดูว่ามันเป็นยังไงพอใจเราไหมเห็นไหมเห็นไหม ลอง play ดูนิดนึง เห็นไหม หลักการทำงานของมันอย่างที่ผมบอกเนี่ย ว่าเราต้องเล็งว่าเราอยากจะได้ตัวไหนอย่างของผมเนี่ยผมมาเลือกที่สระไอไม้มาลัยใช่ไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือในกรณีที่แบบยากๆนะผมลบ keyframe นี้ออกไปก่อนเพราะว่าผมไม่เอาและสระไอไม้มาลัยผมทำให้เพื่อนๆดูแต่ผมจะเอาที่ตัวทอทหารที่เดิมของผมเนี่ยแหละผมก็เลื่อนเส้น playhead ไว้ประมาณนี้แล้วผมก็ซูมใหม่ ผมจะเอาที่ทอทหารตัวนี้เนี่ยแหละ เห็นไหมมันง่ายแล้วผมก็เลื่อนแต่ผมอยากให้ท้ายๆปลายๆหางของทอทหารหน่อยนึงผมก็เลื่อนขึ้นนิดนึงแล้วก็ซูมเข้าไป พยายามซูมให้ ซ้ายขวาเนี่ยมันเท่ากันด้วยนะอย่างตอนนี้มันเท่ากันถ้าเกิดมันไม่เท่ากันเนี่ยมันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ย เห็นไหมพอไม่เท่ากันเนี่ยเวลามันกินพื้นที่เนี่ยมันก็อาจจะกินได้แบบเฉียงๆนะแต่ถ้าเกิดเราทำให้มันเท่ากันได้เนี่ยมันก็จะ ออกมากลางๆดีนะผมว่าอย่างเงี้ย มันกลางดี โอเค ลองเพย์ดูนิดนึง เห็นไหม อย่างตอนเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยให้ห่างกันหน่อยนึงเนี่ยคือให้ข้อความนี้เนี่ยมัน transition มันเต็มแล้วให้มันทิ้งข้อความทิ้งระยะเวลาตรงนี้ไว้หน่อยแล้วค่อยๆพุ่งออกนะ นี่ครับ เราอาจจะมองว่าเอ้ยมันยังพุ่งไม่สวยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะใจเย็นๆอันนี้เราทำการซูมให้มันก่อน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมพออย่างนี้แล้วใช่ไหมก็ให้เพื่อนๆครับเปิดตรงนี้ขึ้นมานะลูกศรตรงนี้ของ scale แล้วก็ position ด้วยนะ2ตัวเลยเราลองกดในส่วนของ position นะกด keyframe ซ้ายสุดนะกด keyframe ซ้ายนะให้เพื่อนๆครับดึงตรงนี้นะดึงตรงแกนนี้เนี่ยดึงไอตัวแกนตรงนี้ของ keyframe แรกเนี่ยดึงอย่างนี้ดึงลงนะแล้วดึงไปทางขวานะให้ไอการแหลมๆเนี่ยมันไปแหลมอยู่ทางขวามือไอรูปทรงนี้เนี่ยมันหมายความว่าพอมาช่วงแรกๆเนี่ยมันจะค่อยๆออกตัวแบบช้าๆนะมันจะแบบอย่างเงี้ย แล้วมันจะวุบเร็วด้านขวานะมันจะพอใกล้ๆสุดเนี่ยมันจะเร็วขึ้นนะพอมันใกล้ๆถึงเราเนี่ยมันจะเร็วขึ้น เราทำอันนี้กับ position ได้แล้วเนี่ยแล้วเราก็มาทำในส่วนของ scale ด้วยนะก็คือกดที่ keyframe แรกนะแล้วก็มาดูในส่วนของแกนตรงนี้เนี่ยมันจะมีแกนเงี้ยเพื่อนๆดึงลงนะแต่ถ้าเกิดของ scale เนี่ยมันดึงลงได้อย่างเงี้ยเพื่อนๆดูดีๆนะอย่าดึงลงให้มันมาด้านล่างนะเราดึงให้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันขนานกับเส้นสีเทาเส้นนี้นะดึงให้มันขนานกับเส้นนี้ก็คือเส้นนี้เนี่ยให้มันขนานกันเพื่อนๆดูตัวอย่างนะดึงอย่างนี้นะให้มันขนานกันแล้วดึงไปทางขวามือเพื่อนๆอย่าดึงลงล่างหรืออย่าดึงขึ้นบนอย่างนี้นะดึงให้มันขนานแล้วดึงไปทางขวามือตรงนี้ต้องเล็งดีๆนะดึงไปขวามืออย่างนี้ปุ๊บแล้วปล่อยแล้วเราลองเพย์ดูนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะมันจะดีขึ้นไหมกับไอ้รูปทรง keyframe แบบนี้ลองเพย์ดูทั้งหมด ฟึบ เห็นไหมมันจะนุ่มขึ้นนะแล้วมันก็จะค่อยๆเร็วฟึบ แต่ไอภาพด้านหลังของผมเนี่ยภาพนี้เนี่ยภาพแรกเนี่ยมันอาจจะนิ่งๆใช่ไหมก็ช่างมันเพื่อนๆไม่ต้องสนใจว่าเป็นภาพอะไรนะผมแค่เอามาเป็นภาพตัวอย่างเฉยๆนะให้มันแบบดูโล่งๆนะผมก็หาภาพยากนะอยากได้ภาพที่มันโล่งๆนะแล้วก็จะได้ขึ้นข้อความมาจะได้ชัดๆอย่างเงี้ย ก็เลยอาจจะเป็นภาพนิ่งๆกล้องนิ่งๆอย่างนี้นะลองเพลย์ดูใหม่ มี ทรานซิชั่น ออกมาแล้วก็ลอยเห็นไหมตอนแรกๆเนี่ยมันจะค่อยๆช้าเวลามันพุ่งขึ้นเนี่ยมันจะค่อยๆพุ่งนะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามันช้าไปเนี่ยเพื่อนๆก็ดึง keyframe หลังเนี่ยให้เข้าใกล้กันหน่อยอย่างเงี้ย แล้วเราลอง play ดูใหม่ เห็นไหม คล้ายเลยอ่ะผมว่าใกล้เคียงอ่ะ อย่างที่ผมบอกเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเล็งว่าเพื่อนๆอยากจะให้มันไปทะลุกับตัวไหนถ้าเกิดอยากทะลุกับตัวไหนเพื่อนๆก็เลื่อนกันเอานี่ครับอย่างของผมเนี่ยเลื่อนตรงทอทหารนะผมก็ทะลุมาอย่างนี้ฟึบถ้าเกิดใครคิดว่ามันเร็วไปก็ดึงออก แต่ของเขาเนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนตอนค่อยๆซูมข้อความตรงนี้ตอนข้อความค่อยๆขยายเนี่ยเขาจะมีซูม background ก็คือหมายถึงว่าซูมภาพแรกภาพหลักเนี่ยเขามีความซูมขึ้นมาหน่อยเราก็ทำซูมได้สมมุติข้อความเนี่ยกำลังเริ่มเนี่ยผมมาที่ keyframe เลยแล้วกันจะได้เป๊ะๆมาที่ keyframe ที่กำลังเริ่มนะแล้วเราก็มาที่ภาพล่างสุดแล้วให้เพื่อนๆครับทำการขยายตรงสเกลนะครับสร้าง keyframe ไปก็คือกด toggle animation ไปแล้วเราก็อาจจะสักประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้แล้วกัน เราก็ทำการขยายสเกลไปที่สัก150ก่อนดูก่อนว่าเป็นไงโอเคไหม ผมก็จะทำไปอย่างนี้นะแล้วก็ลอง play ดูนะ เห็นไหมมีข้อความเข้ามาปุ๊บ พอข้อความเนี่ยกำลังขยายเข้ามาหาเราเนี่ยไอตัวภาพด้านหลังเนี่ยมันก็จะซูมด้วยนิดนึงนะ play ดูชัดๆ เห็นไหมด้านหลังเนี่ยซูมด้วย แทบจะเหมือนทั้งหมดแล้วอะ อ๋อสมมุติถ้าเกิดทำไปแล้วเราอยากเปลี่ยนภาพทำยังไงใช่ไหมไม่ยากเลยครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราไม่ได้ทำกับภาพสักทีเดียวทั้งหมดนะเราทำกับตัว layer ที่เป็นข้อความนี้ซะมากกว่านะสมมุติถ้าเกิดอยากเปลี่ยนภาพกลางนะภาพกลางหมายถึงภาพที่อยู่ในข้อความเราเนี่ยเราอยากเปลี่ยนใช่ไหมเดี๋ยวผมหาภาพมาวางก่อนสมมุติภาพนี้แล้วกันสมมุติเราอยากเปลี่ยนเป็นภาพอื่นน่ะก็คือให้เพื่อนๆลากภาพมาวางได้เลยนะหรือใครจะลากมาวางที่อื่นก่อนก็ได้วางซ้อนกันก่อนก็ได้แล้วให้เพื่อนๆกดที่ตัว layer เก่านะก็คือตัว layer ก่อนที่เราจะเปลี่ยนมาที่ Effect Control ครับแล้วก็มาที่ Track Matte Key เนี่ยกดตรงนี้นะครับแล้วก็ Ctrl C นะแล้วก็เอาไอตัว Effect นี้เนี่ยไปวางกับตัววิดีโอใหม่แล้วก็ Ctrl V จิ้มที่ตัววิดีโอใหม่แล้วกด Ctrl V นะไอตัวเอฟเฟกเนี่ยมันก็จะมาวางที่นี่แล้ว หรือตอนแรกเนี่ยใครจะเอาวิดีโอนี้เนี่ยมาวางทับแล้วก็ลากเอฟเฟกมาใส่เองก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนแค่วิดีโอเนี่ยผมว่าทำอย่างนี้ก็จะสะดวก พอเรา Copy เอฟเฟกมาใส่แล้วเนี่ยเราก็วางทับได้เลยนะแล้วเราลองเล่นดูนะครับ นี่ครับ เป็นวิดีโอใหม่แล้วอ๋อสวยงาม นี่ แต่ถ้าเกิดใครเห็นว่ามันช้าไปเร็วไปอะเรื่อง keyframe เนี่ยเพื่อนๆปรับกันตามความสะดวกกันเลยนะ ใครจะให้มันช้ามันเร็วเนี่ยก็คือแค่เลื่อนเข้าเลื่อนออกแค่นี้เองนะถ้าเกิดอยากให้เร็วมากๆอ่ะก็ลองดูลอง play ดูฟึบ นี่ แค่นี้เองวิธีการทำมันทำไม่ยากเลยอ่ะผมว่านะมันไม่ยากมันไม่ได้มีอะไรยากเลยมันก็แค่ซูมแต่คือบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้หลักการอาจจะยังไม่รู้ว่าเราควรจะเริ่มต้นกับมันยังไงใช่ไหมว่าเราควรจะใช้เอฟเฟกต์ไหนมันจะต้องทำซูมทำ position กับตัวไหนต้องทำกับตัวคลิปวิดีโอหรือทำกับตัวข้อความใช่ไหมบางคนอาจจะยังไม่รู้ผมก็เลยมาทำคลิปนี้แนะนำกันแล้วกันนะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะลองสอนในโปรแกรม After Effects แล้วกันนะแต่ผมคิดว่าวิธีนี้เนี่ยมันก็เหมาะกับโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยแหละเพราะว่าเราก็คงอยากจะจบไปในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยแหละนะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยถ้าเกิดทำจบได้ในโปรแกรมตัดต่อเนี่ยมันก็จะช่วยประหยัดเวลาเรามากๆเลยนะผมคิดว่านะถ้าเกิดจบได้ในโปรแกรมเดียวเนี่ยเราไม่ต้องโยกย้ายไปโยกมานะก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียดีๆไปลองทำในคลิปท่องเที่ยวของเรานะผมคิดว่าวิธีการทำแบบนี้มันน่าจะเหมาะกับพวกคลิปท่องเที่ยวก็จะดูโอเคนะหรือใครจะแบบไปตัดคลิปรายการอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะก็ลองปรับแต่งกันดูได้นะสำหรับวิธีการทำในคลิปนี้นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรือติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมสอนทำอะไรอยากให้ผมสอนทำอะไรอยากได้อะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ